สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ดวงทุกคนนะคะ มื้อนี้นะคะ แลงๆ แล้วค่ะ พี่ดวงอยู่สวนนะคะ พี่ดวงอยู่สวนนะคะ กะสิพาเดินชมสวนคร่าวๆ สำหรับสวนเตรียมเกษียณของพี่ดวงนะคะ FC พี่ทางเฟซก็จะรู้จักพี่ดวงดีว่าพี่ดวงได้วางแผนการทำเกษตรมาตลอดนะคะ มาตลอดนะคะ เพราะว่าพี่ดวงทำเกษตรควบคู่กับงานประจำที่อยู่กรุงเทพฯ นะคะ ปีนี้แหละค่ะที่ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ ช่วงโควิด ช่วงเดือนมีนา กุมภามีนาค่ะ ก็เลยได้กลับมาอยู่สวนเต็มตัวนะคะ พี่ดวงก็เหมือนลูกอีสานหลายๆ คนทั่วๆ ไปค่ะ ที่ได้ไปแสวงหาโอกาสในเมืองกรุงนะคะ แต่ใจก็ยังมุ่งว่ามื้อหนึ่งสิกลับบ้านเกิด พี่ดวงคือกันค่ะ ก็เลยได้วางแผนการทำเกษตรไว้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าหลักๆ เลยพี่ดวงทำสวนยางพาราค่ะ เดี๋ยวสิพาเดินชมนะคะว่าตลอดระยะเวลา 3-4 เดือน 2-3 เดือนที่พี่ดวงได้กลับมาอยู่สวนนะคะ ได้เฮ็ดหยังแน่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เป้าหมายการทำเกษตรของพี่ดวงนะคะ จะเน้นแรกๆ นะคะ พี่ดวงจะเน้นปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะ ก็คือเพราะว่าพี่ได้มาทำเกษตรเต็มตัวนะคะ สิ่งแรกที่เฮาควรเฮ็ดก็คือการทำพืชอาหารค่ะ กะปลูกอยู่ปลูกกินบ้างเล็กน้อยค่ะ เพราะตอนนี้พี่ดวงยังต้องใช้พื้นที่ในการทำบ้านอยู่ค่ะ ยังบ่เสร็จ การปลูกอยู่ปลูกกินก็เลยยังบ่ได้เสถียร ยังบ่ทันได้ทำตลอดเวลานะคะ แต่กับพี่ดวงก็ได้ศึกษาแนวทางลดต้นทุน อย่างเช่น การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการปลูกพืชต่างๆ นะคะ เพื่อจะเป็นการลดต้นทุนในการใช้สารเคมีต่างๆ ค่ะ ก็เฮ็ดไว้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบการลดต้นทุนนะคะ เอาไว้รดปลูกผักต่างๆ นานานะคะ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็ เดี๋ยวมื้อหลังพี่ดวงก็จะสอนเฮ็ด จริงๆ แล้วก็มีหลายคนเฮ็ดอยู่นะคะ ก็จะเป็นการทำไว้ใช้ในสวนนะคะ ในสวนตัวเองนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์หลายอย่างค่ะ ค่ะ หลังจากที่ลูกชายค่ะ ลูกชายที่หนีจากกรุงเทพฯ ช่วงโควิดมาพักอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ก็ได้ตัดหญ้าทั่วสวนนะคะ สวนกะเตียนนะคะ น่าอยู่มากเลยค่ะ เป็นหลังจากที่ตัดหญ้าแล้วนะคะ ก็โล่งเตียน พี่ดวงก็ได้เริ่มเพิ่งทดลองปลูกแหนแดงนะคะ เพิ่งทดลองเลี้ยงค่ะ เลี้ยงแหนแดง พี่ดวงใช้ประโยชน์กับแหนแดงหลายอย่างนะคะ เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวจั่งใดได้ผลประการใดในการเลี้ยงแหนแดง ในกะละมังนะคะ พี่ดวงก็จะได้แบ่งปันสู่เพื่อนๆต่อไปที่สนใจแนวทางนี้นะคะ แนวทางลดต้นทุนนะคะ เพิ่งเริ่มทำนะคะ ก็กำลังขยายไปได้ดีทีเดียวค่ะ ประมาณ 3-4-5 มื้อเองค่ะ นะคะ โครงการที่พี่ดวงสิทำประโยชน์จากร่องยางพาราที่อยู่หลังบ้านนะคะ ค่ะ โครงการต่อไปก็คือ โซนนี้พี่ดวงจะทำเรือนเพาะชำไม้งามนะคะ ลูกชายนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดค่ะ ต้องหารายได้เสริมนะคะ งานประจำถูกยกเลิกทั้งเบิดนะคะ ก็คือมีความเดือดร้อนพอๆกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าพี่ดวงบอกว่าเฮาต้องสู้นะคะ โซนนี้พี่ดวงสิทำเป็นเรือนเพาะชำไม้งามนะ ต่างๆที่ลูกชอบนะคะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ เพราะว่าถ้าทำได้ผลประการใด พี่ดวงก็จะได้แบ่งปันสำหรับคนทำเกษตรว่าการทำเกษตรไม่เท่ากับว่าจะต้องจนนะคะ ขอให้เฮามีอยู่มีกินอยู่ในแนวทางพอเพียงนะคะ แนวทางพอเพียงเป็นแนวทางพี่ดวงยึดมั่นมาตลอดนะคะ คำว่าพอเพียงคือตามกำลังที่สามารถ และก็ให้รู้ตัวเอง พี่ดวงเข้าใจแบบนี้ค่ะ ก็เลยเดินตามแนวทางที่พ่อหลวงเพิ่นแนะนำตลอดนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งที่พี่ดวงมี บ่ว่าจะเป็นไร่นาสวน พี่ดวงล้วนได้มาด้วยความขยันอดทน อดออม และก็ใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงนะคะ จึงทำให้พี่ดวงรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆค่ะ เพราะว่าพี่ดวงจะบ่สร้างหนี้สร้างสินจนเกินกำลังนะคะ ก็แนวทางพ่อหลวงที่เพิ่นแนะนำคือทางรอดค่ะ ทางนี้รวยและรอด รวยในที่นี้หมายถึงว่า รวยความสุขค่ะ รวยการแบ่งปันนะคะ ถึงจะเป็นตัวเงินน้อย แต่ว่าความสุขในการที่ได้ทำเกษตรสำหรับพี่นะคะ มันสุดๆค่ะ คือการทำเกษตรนะคะ เป็นทางรอดของลูกของหลาน จั่งใดก็โปรดติดตามตอนต่อไป พี่ดวงก็จะนำเสนอโครงการต่างๆ ที่ได้ลงมือทำนะคะ อีกบ่โดนค่ะ ร่องยางนี่นะคะ ร่องทั้งหมดก็จะเป็นที่เพาะพันธุ์ไม้งามของลูกชายค่ะ โปรดติดตามนะจ๊ะ